สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด บิ๊กตู่ว่าไง แฮชแท็กเหมืองทองอัครา แฉเอกสารตั้งงบสู้คดี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท ประกาศรับผิดชอบเอง ใช้ภาษีประชาชนทำไม แชร์ว่อน เอกสารสู้คดี เหมืองทองอัครา งบกว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท โลกออนไลน์ถามนายกประกาศรับผิดชอบเอง ใช้ภาษีประชาชนทำไม แฮชแท็กเหมืองทองอัครา กลับมาติดเทรนด์ทวิตเตอร์อีกครั้ง เมื่อมีการเผยแพร่เอกสารงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเป็นรายละเอียดระบุถึงค่าใช้จ่ายในการดำเนินการระงับข้อพิพาทระหว่างราชอาณาจักรไทยกับบริษัท Kingsgate จากประเทศออสเตรเลีย ในกรณีที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี สั่งปิดเหมืองทองอัคราเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เหตุการณ์ที่อาจทำให้ไทยอาจต้องชดใช้ค่าเสียหาย มูลค่าถึง สามหมื่น ล้านบาท โดยเวลานี้ศาลอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศอยู่ระหว่างการพิจารณาคดี นอกจากนี้ยังมีการตรวจสอบงบประมาณย้อนหลังกลับไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา พบว่ามีการใช้งบประมาณเพื่อระงับข้อพิพาทระหว่างไทยกับบริษัท Kingsgate ไปแล้ว สองร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท และ หกสิบ ล้านบาทตามลำดับโดยหากรวมงบประมาณในปี หกสี่ ตามเอกสารที่มีการเปิดเผยออกมาล่าสุดแล้ว รัฐบาลจะใช้งบประมาณในการระงับข้อพิพาทในครั้งนี้ อย่างน้อย สามร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท ยังไม่รวมค่าเสียหายในกรณีที่อาจแพ้คดีอีก ถึง สามหมื่น ล้านบาททั้งนี้ข้อพิพาทเหมืองทองอัครา คือกรณีที่รัฐบาลคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ออกคำสั่งที่ เจ็ดสิบสอง ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สั่งระงับการอนุญาตและการทำเหมืองแร่ทองคำทั้งหมดในประเทศไทยเป็นการชั่วคราว โดยต้องระงับการประกอบกิจการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป ส่งผลให้บริษัท Kingsgate Consolidated Limited บริษัทสัญชาติออสเตรเลีย ผู้ชนะประมูลที่ได้สิทธิสัมปทานการขุดเหมืองชาตรีใต้ บริเวณรอยต่อจังหวัดพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ รวม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า ไร่ ระยะเวลา ยี่สิบ ปี ที่จะสิ้นสุดในวันที่ สิบแปด มิถุนายน หกสามและได้ขยายพื้นที่ทำเหมืองที่ได้สิทธิสัมปทานเพิ่มเติมในจังหวัดพิจิตรเหมืองชาตรีเหลืออีก เก้า แปลง พื้นที่ สองพั พันสี่ร้อยหกสิบหก ไร่ ระยะเวลา ยี่สิบ ปี ซึ่งจะครบในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่มีบริษัทอัคราไมนิ่งจำกัด ที่เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทอัครารีซอร์เสสจำกัดมหาชน บริษัทลูกในประเทศไทย ที่ดำเนินการขุดเหมือง ต้องปิดกิจการและเลิกจ้างพนักงานทั้งหมดบริษัท คิงส์เกต เจ้าของสัมปทาน จึงได้นำเรื่องสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ ตามข้อบังคับ กฎหมายการค้าระหว่างประเทศ แห่งสหประชาชาติ ภายใต้ความตกลงการค้าเสรีไทยออสเตรเลีย หรือที่เรียกกันว่า ทาฟตา ที เอ เอฟ ที เอ เพื่อให้รัฐบาลไทยชดใช้ค่าเสียหายจากการปิดเหมืองเป็นจำนวนกว่า สามหมื่น ล้านบาท หลังจากเจรจากับรัฐบาลไทยแล้วไม่สามารถตกลงกันได้ ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์เคยระบุไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่าจะรับผิดชอบกรณีดังกล่าวด้วยตัวเอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ